จบลงแล้วสำหรับมหากาพย์ดราม่าโลกใบที่หนึ่ง โลกใบที่สอง ที่หลายคนสงสัยกันว่าโลกใบที่หนึ่งนั้นแท้จริงแล้วมีจริงไหม ซึ่งเรื่องนี้นางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ และว่าที่สามีเควัฒนา ก็ได้ออกมาเปิดใจแล้วว่าเรื่องข้างต้นไม่เกี่ยวกับพวกเธอเลย จนเรื่องราวเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆ มีตาลทิพย์โผล่มาถึงสองคน เรียกได้ว่าเกิดการโป๊แตกจนเรื่องจริงต้องเปิดเผย โดยต่อมาอดีตผู้จัดการส่วนตัวของสาวจั๊กจั่นก็ได้ออกมายอมรับขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้นว่า ขอโทษที่เป็นต้นเหตุในช่วงเวลาสำคัญของทั้งคู่ กลายเป็นช่วงเวลาที่เลวร้าย ยืนยันว่าไม่เคยคิดร้ายทำร้ายน้อง ทำไปเพราะเป็นห่วงมากเกินไป จนทำให้เกิดเรื่องทั้งหมด ขอโทษจริงๆจากใจ ล่าสุด พอลล่า เทเลอร์ โพสต์ อินสตาแกรมสตอรี่ โดยเนื้อหาดังกล่าวเป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่า เมื่อหลายปีก่อนเธอก็ได้พบเจอคนนี้เหมือนกัน และก็เจอประสบการณ์หลายๆอย่างคล้ายๆกัน ทั้งการโกหกหลอกลวงไม่จบสิ้น และตอนนี้เธอก็ต้องเห็นคนอื่นกำลังเผชิญสิ่งเดียวกัน และคนคนนั้นก็ยังทำเรื่องแย่ๆเหมือนเดิม ทำให้เธอเศร้ามาก พร้อมกับตบท้ายว่า หวังว่าจะไม่มีใครตกเป็นเหยื่ออีก พร้อมกับแท็กอินสตาแกรม จั๊กจั่น อคัมย์สิริสุวรรณสุข กับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยอีกด้วย